โครงการบอกดินโดยกรมที่ดินภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทยดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายของรัฐบาลยึดหลักภาครัฐของประชาชนเพื่อประชาชนและประโยชน์ส่วนรวมเปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์แจ้งข้อมูลและตำแหน่งที่ตั้งของที่ดินของตัวเองง่ายๆด้วยสมาร์ทโฟนกรมที่ดินจะตรวจสอบข้อมูลและประมวลผลด้วยโปรแกรมสาธารณะด้านภูมิสารสนเทศบนระบบการทำงานดิจิทัลหรือ จี ไอ เอส สำรวจข้อมูลที่ดินสำหรับนำไปบริหารจัดการให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลตามสภาพพื้นที่เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงโอกาสในการมีที่ดินทำกินของตัวเองได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายและสามารถออกโฉนดที่ดินหรือจัดสรรที่ดินทำกินให้กับประชาชนได้อย่างเท่าเทียมโครงการบอกดินดำเนินงานมาแล้วสองระยะโครงการบอกดินหนึ่งดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการบอกดินสองดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการบอกดินสามคาดว่าจะเริ่มให้แจ้งข้อมูลได้ในเดือนกุมภาพันธ์ประชาชนที่มีที่ดินแต่ไม่มีโฉนดสามารถแจ้งข้อมูลบอกดินง่ายๆผ่านสี่ช่องทางเข้าไปเว็บไซต์ของกรมที่ดินหรือเว็บไซต์บอกดินสอง สอง ไลน์ Official กดเพิ่มเพื่อนพิมพ์ แอทไซน์ ที่ดินแล้วกดเลือกเมนูบอกดิน สาม ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Land ในมือถือเข้าแอปพลิเคชันกดเลือกเมนูบอกดินหรือ สี่ ไปที่สำนักงานกรมที่ดินขอ คิว อาร์ Code บัตรบอกดินจากเจ้าหน้าที่เพื่อสแกนเข้าระบบโดยมีขั้นตอนแจ้งข้อมูลที่ดินในระบบดังนี้ หนึ่ง ให้ผู้ใช้บริการอยู่ในตำแหน่งที่ดินที่ต้องการแจ้งข้อมูลจากนั้นเข้าสู่ระบบบอกดินและกดแจ้งตำแหน่งที่ดิน สอง กรอกข้อมูลส่วนตัวและส่งรายละเอียดหลักฐานที่ดินของตัวเองถ้ามีเช่น สคหนึ่ง นสสาม หรือนสสามก จากนั้นจึงกดส่งข้อมูล เมื่อส่งข้อมูลแล้วกรมที่ดินจะตรวจสอบข้อมูลและประมวลผลเบื้องต้นผ่านระบบ จี ไอ เอส ร่วมกับฐานข้อมูลของผู้ใช้บริการบอกดินพร้อมสร้างช่องทางบอกผลเบื้องต้นเพื่อให้คำแนะนำแก่ผู้ใช้บริการทราบในขณะนี้โครงการบอกดินสองประมวลผลข้อมูลเสร็จแล้วผู้แจ้งข้อมูลไว้ในโครงการบอกดินสองสามารถตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งที่ดินผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Land หรือทางเว็บไซต์บอกดินสองเมื่อเข้าสู่ระบบตรวจสอบผลกรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเป็นรหัสผ่านในการรับข้อมูลหากผลการตรวจสอบเป็นที่ดินที่อยู่นอกเขตของรัฐกรมที่ดินจะนำไปดำเนินการเรื่องการออกโฉนดที่ดินตามขั้นตอนของกฎหมายหากเป็นที่ดินอยู่ในเขตของรัฐจะนำข้อมูลไปจัดสรรที่ดินให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่เช่นการจัดที่ดินแปลงรวมรูปแบบสหกรณ์เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและกระจายการถือครองที่ดินเพื่อสร้างความเข้าใจช่วยเหลือและแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องสิทธิในที่ดินที่ผ่านมากรมที่ดินได้รับความร่วมมือจากประชาชนเพื่อประชาชนผ่านการแจ้งข้อมูลในโครงการบอกดินทำให้ภาครัฐสามารถมีข้อมูลเบื้องต้นเพื่อกำหนดแผนงานและโครงการต่างๆได้โดยโครงการบอกดินหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้แจ้งข้อมูลจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า รายโครงการบอกดินสองมีผู้แจ้งข้อมูลจำนวน สี่แสนสี่หมื่ มื่นเจ็ดพันสามร้อยหก ราย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมที่ดินยังคงเดินหน้าพัฒนาโครงการบอกดินต่อในระยะที่ สาม ซึ่งคาดว่าจะรับแจ้งข้อมูลได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการบอกดินดำเนินงานโดยยึดหลักภาครัฐของประชาชนเพื่อประชาชน ช่วยลดขั้นตอนประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงทั่วไทย เสมอภาคและเท่าเทียม